ครับสวัสดีเพื่อนเกษตรกรทุกท่านครับ ผม Aos Kaset channel วันนี้ อยู่ที่สวนนะครับเพิ่งรดน้ำเสร็จมาดูทีมงาน ตุละตุเลงครับโอ้ยทีมงานอะไรไม่รู้ตั้งชื่อกันเรียกยากยากครับ ทีมงานนี้มาจากหลาย ๆ บ้านนะครับ มารวมตัวกันเพื่อถอนผักชีนะครับ ฮะอ๋อบ้านเดียวติโอ้พูดสำเนียงบ้านเฮาดีกว่าเนาะ บ้านหยังก็ โอ้วังก็สวยสิเต <laughs> อันนี้เป็นผักชีของ น้องเมียผมเองนะครับ ซึ่ง
มีเมียแล้วบ่เนี่ย
อ๋อมีเราจะสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม
นี่ค่ะแม่เล้าแม่เล้าค่ะแม่เล้าอยู่นี่
อ๋อแม่เล้าจ้าแม่เล้ามาดู เอาไปดูแม่เล้าดีกว่านะครับ ข่าวดีนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ละแวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถามแม่เล้าก่อน นี่แม่เล้านะครับแม่เล้าไปรับซื้อเขตไหนมั่ง
ค่ะนี่แม่เล้า
แม่เล้าไปรับ รับ
สังเกตเลยค่ะ แม่เล้าตัวขนาดนี้ลูกเราก็มีเท่ากันหมดเลย
<laughs> อ่ะแม่เล้าแม่เล้าสมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ที่อยู่ไสเหรอ <laughs> อยู่ที่ห้วยเกตเนาะเออรัศมีกี่กิโลจังสิไปเนี่ยบ่
ไม่ใช่
สมมุติว่าเขตลพบุรีไปซื้อบ่
ไปเบิร์ดว่าจะลพบุรีพระบาทยังไป
ติ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเด้อกล้องบ่ชัด
พระบาทกับลพบุรีมันจังหวัดเดียวกันบ่ฮะ
ข่าวดีนะครับพระบาทเอา รับซื้อแต่ผักชีอย่างเดียวบ่
ผักซีจ้ะ
เอาหากมันล่ะ
หากก็เอาจ้ะ
อุ้ยหากก็เอา
จ้าเอาเบิร์ดจ้ะ คนขายก็เอาถ้ารอ
ว้า อุ้ยตายสร้างมา โอ้ยตายตาย เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ไลฟ์สดถอนผักชีนะครับ ปกติจะทำเป็นจะไลฟ์สดเฉพาะใน Facebook นะครับ ก็วันนี้พามาดูแดดค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับ
คำพูดหลังลูกน้องเห็น
อือหือครับ
ครับ
อุ้ยตาย
อุ้ยตาย
เราทำตัวสบายๆดีกว่า ไม่เครียดเอาแบบเหมือนไลฟ์ใน Facebook เนาะ <laughs> เพราะว่าใน Facebook นี่จะไลฟ์บ่อยมากเลยครับ แต่ว่าใน YouTube เนี่ยไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ ปัจจุบันณวันนี้นะครับที่โพสต์วันที่เท่าไหร่วะ
ที่22จ้า
22 ธันวานะครับคมนะครับแม่ค้าหน้าตาดีนะครับ มาซื้อที่สวนเจ้าเหมาเพิ่นเจ้าบาทนี่
นี้พอคุยกันได้อยู่
วันนี้ให้เท่าไหร่จ๊ะคุณเจ๊คนสวย
โอ้วันนี้100กว่า
วันนี้ยังให้100กว่าอยู่นะครับ เนื่องจากเป็นผักชีที่ งามงามอีหลีงามกระเดียกระดอนะครับ
นี่เจ้าของเขาที่งามขนาดใดบ้างเอาเด้อจ้า
โอ้ยเจ้าของก็คักเนาะยาขวดละพันขวดซ้ำนิ้วก้อยก็กล้าซื้อเนาะ มันงามจริงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้แดดมันแรงนะครับ ท่านใดที่อยู่นะครับมวกเหล็กสระบุรีนะครับติดต่อมาได้ เดี๋ยวผมจะ มวกเหล็กสระบุรีก็ไปพระบาทก็ไปนะครับ อันบำเหน็จไปวะ
ไปจ้า
บำเหน็จไปนะครับแล้วก็เขาน้อยลพบุรีลงไปอยู่นะครับแล้วก็อยู่ใส่อีกวะ ท่าหลวง
ไอ้ชัยภูมิอ่ะ
ท่าหลวงชัยภูมิไปนะครับแล้วก็ทับ6ทับ9อยู่ใส่อีกวะ <laughs> ด่านขุนทดไปนะครับ
ไปจ้า
วัดหลวงพ่อคูณก็ไป
เทพรักษ์ไปจ้า
เทพรักษ์ไปนะครับอุ้ยตายคนใส่เสือไปเมื่อใส่เมื่อล่ะ ภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดใน YouTube เลย นะครับ
เออจ้ามืออื่นมาไล่อีกมืออื่นได้สีเดียวกันหมดเลย
อุ้ยตายคือ แดดมันแห้งไหม
ยายแมวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องใส่สีเขียว เราอีใส่ได้บ่ เออใส่มาเลยถ้าใส่ได้
นี่นะเบอร์โทรนะอุ้ยตายใส่ละ รับซื้อรากผักชีนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆหรืออันนี้ไม่ต้องมาโทรมานะครับมันรบกวนเขานะครับ ถ้ามีถ้าคิดจะขายจะคุยราคาก็ค่อยว่ากันนะครับ นะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องโทรมานะครับถ้ายังไม่ได้ปลูกก็ไม่ต้องโทรมานะครับ ถ้าปลูกแล้วใกล้จะได้ขายค่อยโทรมา เพราะว่าบางท่านนึกสนุกกลัวไม่มีที่ขายนะครับโทรมาติดต่อยังไม่ได้ซื้อเมล็ดเลยโทรมาติดต่อแล้ว ส่วนของผมนะครับเมื่อเช้านี่เพิ่งจะปลูกพริกไปแล้วนะครับก็ได้ไลฟ์สดในกลุ่มเพื่อนนะครับไปแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นะครับต้องขออภัยทุกคนด้วย ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับก็ไม่ค่อยได้ปลูกเยอะนะครับ ตรงนู้นจะเป็นแปลงหอมแบ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้พาไปชมนะครับพามาชมแต่ ผักชีอย่างเดียว เดี๋ยวไปถามทีมงานตุลักตุเลงก่อน ผู้ใดได้หลายกว่าเขาเนี่ยนี่
พูด
อ๋อนี่บอกคนใหญ่ๆกว่าเขานี่บอก
ง่ายๆนั่นล่ะ
แต่คุณป้าคนสวยเดี๋ยวจักโลละมื้อนี่
ได้17 โลอยู่เลย
17 โลเพิ่นจ้างโลจักบาทนี่
10 บาท
ป้าคือจ้างถูกแต่เพื่อที่หาเงินได้ <laughs> เพิ่นคือจ้างถูกแต่เพิ่นคือบ่จ้าง15 บาท
จะถามคนโต ไปว่าอีกย่างคุณย่างไปเรื่อยๆอีก
บ่ทั้งหมดมันต่ำมันต่ำเดี๋ยวสัญญาณเน็ตไม่ดีนะครับ ป๊าดมีคนดูด้วย ดีใจมาก ไม่รู้มันชัดหรือเปล่านะครับ
เขาเห็นก็จะว่าลูกกูเห็นก็จะว่าโอ้ยแม่กูตัวนั้นก็จะว่าตัวเนาะ
แม่กดตัวนั่นโอ้นะครับ
นะ ลูกกูเปิดดูก็จะว่าแม่กูตัวนั้น
ก็อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเรื่องของการปลูกผักนะครับฤดูหนาวบางทีก็แพงนะครับ ปกติปีที่แล้วฤดูนี้ช่วงนี้นะครับ20 บาท30 บาทยังจะขายไม่ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ราคาดีมากเลย
จ้าจ้าได้ได้
ป๊าดว่ามวนเถอะวะ โอ้ยอะไรโอกโลก
ที่ดิน
โอกโลกแปลว่าอะไรครับ โอ้อย่าใส่ดินเยอะ
ไม่ได้ปั้นนะลูดออกอยู่
อันนี้เป็นผักชีตอสองนะครับเดี๋ยวเขาก็จะนะครับ
มันรูดไม่ออกค่ะ
ใส่ปุ๋ยสูตร 2577 นะครับแล้วก็รดน้ำแล้วก็ฉีดยา
รูดไม่ออกนะคะ
บำรุงนะครับยาเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตนะครับสารอาหารจำพวกซิงค์นะครับ
นะ อุ้มลุ่มหรืออะไร
แล้วก็ฉีดยาเชื้อราบางตัวนะครับเพื่อนะครับลดการ
มันว่าทำมัดใหญ่นะ
ลด
จ้าจ้า จ้า
ผู้ตายข่อยไปว่าเปลี่ยนเรื่องมูเจ้าเว้าเรื่องนี้ เรื่องอะไรก็
โอ้
โอกโลกเนี่ยไปไม่เป็นเลย
ทำมัดใหญ่ไม่ได้เดี๋ยว
นะครับก็จะฉีดยาเชื้อราแล้วก็
ทำมัดน้อย จ้า
รดน้ำแล้วก็จะฉีดยาเชื้อราประมาณนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โรค ให้มันเป็นโรคนะครับเดี๋ยวนี้ผักชีปลูกไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปโอ้มือนี้เถ่าแก่แหลมบ่มาวะ เอาหาหูบ่เห็นบัดนี้
ก็ได้อยู่น้ำหู
บ่เพิ่นหาหูเก่งบ่เห็น
โบย
ถ้าเกินล่ะ
ยี่น้อยมึงได้จักโหล
โอ้ยหัวจะไปช่างเนี่ย
เนี่ยโอ้เท่ากันได้อิงว่ะ
งวดที่แล้วเอาไปได้จักโลแล้วเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงงวดที่แล้วที่มาถอนนะคะ
100 180 170โล
177เนาะมื้อนี้อีกประมาณ200ได้บ่นี่
นี่200 กว่า
200กว่ารวมกันแล้วก็380นะครับแต่ยังไม่หมดนะครับนี่แค่ตอ2นะครับเดี๋ยวจะมีตอ3อีกบางทีอาจจะทะลุทะลวงถึงตอ4นะครับ
ตอนแรกยังไม่หมดจ้า
ตอนแรกนี่เนาะ ตอนแรกบอซีกนี่
จ้า
ตอนแรก
มืออื่นยังไม่หมดในมือ
มืออื่น tomorrow
โมโลน
คาดการว่าเจ้าของผักมั่นใจมาก ฟังเพิ่นว่าเท่าไหร่นะ หักเข่งแล้วใช่ไหม
ให้เขาแค่ 12
หักแล้วค่ะ ให้อิงแค่12อิงบอกเอาแค่12
ไม่ใช่ ไม่ได้บอกว่าแค่12 มานั่งกะเบาให้แค่12
เนี่ย
เบื้องแล้วประมาณลอกหนา400โลเนาะ รอบหลังอีก
ลอยพุ่นแล้ว 500-600พุ่น
4 บ่แม่นรอบหลังอีก500ก็เป็น900โล1ไร่นะครับ ผักชีของคุณเก๋เขานะครับเป็นน้องสะใภ้คนที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้
ได้เมื่อกี้เอ้ย
โอ้น้องสะใภ้คนที่เท่าไหร่วะ น้องสะใภ้คนที่3นะครับ
ที่สอง
สองตี เอาเหมียวล่ะ
เหมียวเป็นพี่เป็นน้องด้วย
อ๋อคนที่3โอ้ยตายกูสับสน
ปีแล้ว
พอดีน้องสะใภ้เยอะนะครับมีแต่เซียนผักทั้งนั้นเลยฮะ
เป็นพี่เคยเขามาจากปีแล้ว
โอ้ย15 ปีแล้วจำไม่ได้เลยจ้ะ
ไอ้พ่อจำไม่ได้
อ่ะ เพื่อนะครับการันตี นะครับว่าถ้าเราสามารถปลูกแล้วไม่ยุบนะครับไม่ลายนะครับ1ไร่ประมาณ1ตันได้แน่นอน ผมว่ายังไงก็เกินเพราะว่าตอนนี้แค่ลอกหน้าเฉยๆก็จะจัดไป500แล้วครับต่อ2อีกประมาณ500ก็น่าจะได้ตันขึ้นแน่นอน
บักงามบักงาม ได้ตันตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอวะ
อู้เจ้าคือกล่าวว่าที่เขาจิมาปลูกกันเบิดบ้านเบิดเมืองดอก เรื่องของสูตรลับผักชีทำให้เขียว บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้คนไม่รู้ก็ยังคงไม่รู้ต่อไป
บอกไงจี
<laughs> บอกดอก
นะ
งาม เวลาผักงามทั่วบ้านทั่วเมืองมันก็ถีถูกหรอวะ ไปซื้อร้านอันนั้นนะครับมาฉีดนะครับซองละ50 บาทนะครับ <laughs> ได้แล้วขนาดบอกว่าอย่าบอกได้เนี่ย ตัวหน้ามันจะเป็นรอเรือสระอีก่อนนะครับแล้วมันก็วอแหวนออ่างสอเสือนี่แหละครับ ซองละ50 บาทให้ไปค้นหาเอาแถวร้านลานมันวิเชียรนะครับอยู่ใกล้ๆกัน
รีอะไร รีอีเหรอ
รีวอร์ดวะ
ขนาดไม่บอก
ว่าที่บ่บอกเลยได้นี่ โอ้ยแดดแรงเหลือเกิน อันนี้
อิง
<coughs> ที่ก้านมันม่วงเนี่ยครับเกิดจากอากาศที่เย็นนะครับมันจะออกม่วงๆนิดนึงอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดถึงขนาดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ท่านใดที่นะครับไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook นะครับแต่อยากดูเอาใหม่ ท่านใดที่อยากดูไลฟ์สดแบบ
ก่อนที่ล่ะ
เป็นกันเองกว่านี้นะครับก็ให้ไปแอดเป็นเพื่อนผมนะครับ Facebook คนปลูกหอมแบ่งนะครับ คือ บางทีมันสาธารณะมันกว้างจนเกินไปเราก็ไม่กล้าพูดในสิ่งที่อยากจะพูดนะครับแต่ว่าอยู่ใน Facebook มันจะเป็นกันเองสามารถหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ให้ดูสารเคมีที่เราอยากให้ดูอะไรประมาณนี้ได้นะครับ ปลูกผักชี1ไร่ลงทุนสรุปแล้วครับผมจะจบไลฟ์สดแล้วเริ่มร้อนแล้ว ลงทุนประมาณ 7,000 บาทนะครับ อุปกรณ์นะครับประมาณ 15,000 บาทถ้าคุณใช้ปั๊มเบนซินนะครับ8แรงครึ่ง7แรงครึ่งนะครับ และปุ๋ยประมาณ3กระสอบนะครับยาเชื้อรา1ห่อ สารเร่งราก2ขวด แล้วก็อื่นๆให้ไป เรียนรู้เอาเองนะครับ
มึงก็ถามผมได้ด้วยครับ
อย่าลืมนะครับอยากดูไลฟ์สดแบบเถื่อนๆแบบเป็นกันเองหัวเราะกิ๊กกักสามารถคุยกับผมได้นะครับ Facebook คนปลูกหอมแบ่งนะครับ ส่วนอีกชื่อหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องไปนะครับผม ไม่ค่อยรับ นะครับ เรื่องของนะครับ ผักชีถ้าทำแล้วเหมือนจะไม่มีคนมาซื้อ เบอร์โทรที่อยู่ที่เสื้อก็เขียนติดฝาผนังไว้นะครับ ถ้ามันไม่ไกลจนเกินไปนะครับเราก็จะได้ค้าขายกันนะครับประมาณนี้ ผู้ตายทีมงานเงียบสงบไปหมดแล้ว ฟ้าวนะครับ
ทีมงานกดดันตั้ง250 โล
ปาด เจ้เพิ่นคือสิเอาหลายแท้
ปกติมัน350ที่ก็มื้อไหน
อ๋อปกตินะครับ ปกติวันนี้เขาจะมีออเดอร์อยู่ที่350กิโลนะครับ แต่ว่ามันจะติดช่วงวันคริสต์มาสนะครับ มันจะติดช่วงวันคริสต์มาสนะครับ ปริมาณออเดอร์จากกรุงเทพจึงลดลงนิดนึงนะครับ ทำอย่างไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับการปลูกผักชี ถ้าอยากขายให้เจ๊คนนี้เขาทีมงานตุลักตุเหล่งนี่ก็พยายามนะครับ อย่าใช้สารเคมีต้องห้ามนะครับ สารเคมีที่มีฤทธิ์รุนแรงหรือตกค้างในใบ ผักชีนานๆ อย่างเช่นนะครับอุ้ยบอกว่าได้ว่าเดี๋ยวเขาจะจับ เอาเป็นว่านะครับ สารเคมีอะไรก็ช่างนะครับ ที่เป็นแล้วก็สารเสริมประสิทธิภาพนะครับ บางอย่างนะครับ มีอายุยานานมาก สามารถอยู่ได้เป็นเดือนๆก็อย่าเอามาฉีดในผักชีหรือหอมแบ่งนะครับ สงสารคนกินมั่งนะครับ ไม่ใช่ว่าคนกินตายคนขายรวยนะครับ <laughs> นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพบางอย่างมีอายุยืนนะครับ30 วันยังไม่สิ้นฤทธิ์ก็อย่าเอามาใช้นะครับ โอ้มีเด็กตรงนี้ด้วย โอ้ทีมงานนี่มีเด็กน้อยด้วยนะครับ baby baby smart มากับใครลูก นี่ดูไลฟ์สดแล้วเนี่ย มีคนดูเยอะด้วย ร้องเลยลูกแม่ได้กี่โลแล้ว <laughs> อันนี้นะครับ เราเวลาทีมงานเขาจะเหยียบอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปกลัว นะครับ เดี๋ยว ถ้าเราว่างเราก็เอามือนะครับ หรือเก็บเศษ พวกใบผักชีต่างๆ นี่ออกบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากถอนไปแล้วนะครับ ก็ ใส่ปุ๋ยนะครับ สูตร 2577 หรือ 27 12 6 ก็ได้นะครับ150 กิโลกรัมต่อไร่แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ วิธีรดน้ำแบบให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ผมเคยทำคลิปไว้ใน YouTube อยู่ นะครับ แบบไม่มีโฆษณาด้วย นะครับ อ่ะเอาบอกตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือรดน้ำครั้งแรกประมาณสัก6-7 นาทีก่อน แล้วก็ไปเปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็กลับ พอวาล์วครบแล้วเราก็กลับมารดวาล์วเก่าอีกนะครับ อีกประมาณ 5-7 นาทีเพื่อให้เม็ดปุ๋ยต่างๆนะครับ ละลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าท่านรดไปต่อเนื่องนะครับ มันจะไหลลงดินหมด นะครับ ประมาณนี้ หลังจากที่ถอนผักชีตอแรกไปแล้วอีกประมาณ 5-7 วันก็จะได้ถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เอง ช่วงเช้าๆนะครับลาเชื้อราเขาเรียกอะไรวะน้ำค้างจะเยอะค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นไปได้ก็มาลดน้ำตั้งแต่ตี 5นะครับ เพื่อล้างน้ำค้างจะช่วยลดอาการ ผักชีเป็นใบลายได้ในอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเคเนาะขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่รับชมนะครับเดี๋ยว
อาจจะ10นะ
ก็เดี๋ยวทีมงานนี้อาจจะแค่10คนนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
เนา
ความสุขของคนซื้อและความคนขายอยู่ตรงนี้แหละครับ
มีราคาหน่อยเถอะนะ
<laughs> อ่ะ
แต่ต่อน้ำมัน
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ เจอหรือ ไม่พูดว่า <laughs> ต้องขอพูดว่าถ้ามีโอกาสได้เจอของคนอื่นเขานะครับถอนผักหรือ ลอกผักขายผักกันก็ถ้าได้รับอนุญาตก็จะไลฟ์สดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผักผมเองคงไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไลฟ์สดแน่นอนครับ เวลาผมไปขายผักเอาผักไปตลาดสุรนารีเนี่ยรีบมาก ครับแทบจะไม่ได้ตอบแชทอะไรต่างๆเลยนะครับ ก็คงจะประมาณนี้
โอ้เก่งก็น้องอิงนี่นั่น
เฮ้ยมองไม่เห็นกังหันลมที่กำลังซ่อมนะครับ อันนู้นนะครับกังหันลมกำลังซ่อมอยู่นะครับ
เพิ่ม
ใบพัดโดนฟ้าผ่านิดนึงครับไม่เสียหายนิดนึง กี่ล้านก็ไม่รู้ <laughs> กำลังซ่อมอยู่นะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนใบพัดใหม่แล้วก็ใช้ได้ปกติ โอเคสำหรับท่านใดที่ไม่รู้จะทำการเกษตรอะไรก่อนนะครับ มีผักที่ปลูกง่ายๆอยู่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีอะไรมั่งนะครับ ไม่ยากนะถ้าปลูกฤดูหนาวมีผักชีนะครับปลูกง่าย นะครับแล้วก็ผักชีลาวก็ปลูกง่ายนะครับ พริกซุปเปอร์ฮอตก็ปลูกง่ายน่าจะดูแลง่ายนะครับ ส่วนผักอย่างอื่นนะครับยิ่งคะน้ายิ่งตัวยากนะครับ หอมแบ่งเนี่ย ถ้าเป็นปลายแดงปลายไหม้ก็ยังรักษาไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าผักคะน้าเนี่ยจะปลูกยากกว่าอย่าผักอย่างอื่นเลยนะครับ ศัตรูมันเยอะ ขออนุญาตจบนะครับทีมงาน ฮะ ตายถามเวลาผมมี ขออนุญาตจบกับไปทำงานก่อนกับทีมงานอะไรนะตุลาตุเล อุ้ยตายเอิ่นทีมงานก็เอิ่นยากกระเดียกระดอ
เอาคนตะกี้เสียก็ถามว่าอะไรนะพี่
อะไรนะพี่ตุลักตุเลง <laughs> เดี๋ยวก็คงจะอีกนานนะครับกว่าจะได้ไลฟ์สดอีกนะครับ จะปีใหม่แล้วนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับถ้ามีโอกาสได้ลองทำดูก็ ขอให้ประสบความสำเร็จและได้ขายนะครับ เกษตรกรนะครับ ถ้าทำให้มันมีเกียรติมันก็มีเกียรตินะครับถ้าทำแบบให้มันมีกินมันก็มีกินนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับเจอกันใน ไลฟ์สดครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ มันจบวันใดเลยนี่ คุณแน่ใจหรือต้องการหยุดเวลาตกลง มีคน